ศิลปินภูไท ศิลปินภูไท
พี่เหมียวเรียบร้อยนะเมื่อเช้านะ
เรียบร้อยทุกอาทิตย์เลย
ไม่ใช่เลย ก็รู้ เขาไม่ได้นอนบอก ไม่ใช่มีคนพับให้เขาบอกไว้แล้ว เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วมาเลยรับด้วยค่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่คนละเท่าไหร่ คนละสอง
อาบน้ำหน่อยนะลูกนะ ว่าอาบน้ำได้มูสิเหม็นเด้หนึ่ง นี่นี่อยู่หน้าอยู่หน้ารถนี่ละเอาเมื่อน่ะ
ทีมซากุ พร้อมเบี้ยเลี้ยง รายอาทิตย์ อ้าวอีนี่เสียงอย่างนี้
สมันลาตัวหน่อยอย่าใส่ลา
ได้แล้วได้แล้ว
ครับ
นี่มีอย่างแต่พอดี
อันมีผงซักผ้าครับอันซากกูครับขี้ขี้มักหนา อาบน้ำเด้อล่ะเด้อได้ซากกูไปแล้วอาบน้ำมักหนาเด้อ เลี่ยมไปเลี่ยม เลี่ยมเอ้ย ได้ซากกูไปแล้วมักหนาเด้อล่ะหนึ่ง สอง
พ่อหรือว่าอาบได้บอกว่านี่
จันแมวอยู่บ่ กันหาซองก็จะบ่ขาวเดี๋ยวนี้บ่
โอ้ยบอกจะฟองขนาด ขนาดแม่ละงามนี่ใส่จะหาร้อยซองกับว่างามเลย
นะทีมเงินเฮ็ดหยัง
ว่าอยากได้กระบอกเด้อ
แจกสวัสดิการผงซักผ้า
สวัสดิการครับ
ผงซักผ้า
ทุกเสาร์ครับ
ครีมมาร์กหน้าออกงานจะได้หล่อ
สอง
ถึงฮักครับพ่อ
แล้วก็ไปคุยกับพี่เอกเลยครับ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอันนี้ทีหลัง จะประกาศทีหลัง
คิดที่หลังค่ะคิดที่หลังสองข้าว
เอาเอาเอา ไม่ใช่ลูกเราอยากแจก
อ๋อ
ผงซักผ้าเนาะจียอนเนี่ยครีมมาร์กหน้าซากุให้พี่แม็กเอาให้เลย
อ่าเขาเอาสองซองมาบ่ อีเต้ยมาแต่ง
ขอบคุณครับผม
เอาอยู่ว่าพูดน้อยๆนี่ เอาว่าพูดนี่
รู้รู้ชะตา รู้ชะตาเก่า
ได้ครีมมาหน้าไปแล้วอย่าลืมใช้นะคะน่าจะได้ใสๆ บอกยุ่นได้ยุ่นมีทุกปี มีทุกอาทิตย์
เดี๋ยว
สองคนเด้อ
<coughs> แจกอันนี้ก็เจ้าเบิร์ดก่อนได้
สองคนกับใครเนี่ย
เจ้ายืนหาก็ได้
แม่นบ่เออสองคน สองคนนะ
ไอ้นนท์
สองคนนะลูกนะ โอเคครับ
อ่ะลูก
เอา
ผงซักผ้านะครับ ครีมมาร์กหน้าอะไรนะ
มันจะว่าอิชิโกะ ซากุ ซากุ
ครีมมาร์กหน้า
ซากุ
ผงซักผ้า
ซา โอโม
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะครับ สองคนนะครับ
มาสองคน
ลดหุ่นจะเพิ่มอีกยี่สิบบาท
เอาไปกองนึงด้วยเพราะว่านานเลยครับ ถ้าลดหุ่นจะได้เพิ่มอีกยี่สิบบาทพ่อบอก
เท่าไหร่เอ็นบอกคือว่าเมื่อกี้นี่
แมนครับร้อยหกสิบถูกแล้วพ่อ
สองคนเด้อ สองคนนะครับ สองคน สองกับไผ่ เออกับอาบ
คนละสองซอง
เข้ามาลูกเออ
คนละสองซอง
สองคนครับ ครับสองคนนะ
คนละสองซอง
สองคนกับแจ็คนะ แจ็ค
แจกกับ อันนี้
สองคนนะลูกข้างหลังนี่
กับกับพระเอกนุ
กับพระเอกนุ
เดี๋ยวลูกมาคนเดียวเหรอ
แล้ว
มาหนูมา
ต่อไปเป็นทีม
สองคนนะหนู
ผู้หญิง
เจซี
สองคนเอาอยู่เหรอ
จะได้หน้าใสๆ อันนี้ได้แล้ว
สองคน
พี่ลูกน้ำ
สองคนนะ กับพี่ลุงนะลูก
อันนี้เด็กยังมี
เดียนแหง
สองคนนะลูก
อยู่ในมือ
ไปกับน้องวันไปกับน้องวันไปพุ่นไปพุ่นเอาพี่ไปพุ่น
สองคนนะลูก
พี่แอน
สองคนพี่แอน
กับ
เฮียแอน
พี่เล็กเล
เฮียเล
อย่าง
สองคน
เอา
เฮียหอม
<coughs> พ่อ
ขอบคุณฮะ
พ่อให้บ่ครบตีสาวัด
สองคนกับบน
อันนี้เฮียอ้น
เอานี่
สองคน
อุ้ยปากชัดเจนมาก
สองคน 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 ถึงกันบ่พอเลย <laughs> มือนี้ สองคนนะครับ
เอาเวิงวาง พี่พลอย
สองคนครับ เหลือคนเดียวใช่ไหม
อันนี้สองคนกับเจเล่
ครับ
เหลือสามครับ
โอเคนะครับ
ศิลปินภูไท ศิลปินภูไทย